สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับวันนี้อันนี้เป็นการอัปเดตนะฮะ ผมจะทดสอบนะฮะการทำงานของกล้องนะครับผม นะครับนี่นะ ถ้าเราจะเปิดไฟเลี้ยวนะครับผมนะฮะ ปึ๊บ มันก็จะโชว์กล้องด้านข้างนะฮะฝั่งซ้ายนะครับผม นี่นะครับ นี่ฝั่งขวานะฮะคือฝั่งนี้นะครับผม กล้องตัวนี้นะฮะ ครับผม นี่นะครับ นี่คือมีมันจะเซ็นเซอร์หมดทุกอย่างเลยนะครับผมมีกล้องด้านหน้าด้วยนะ ครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม มื้อนี้นะครับกะ มานำเสนอรถนะครับโตโยต้าโคโรล่าอัลติสนะครับผมปี 2014 ครับ โฉม 2017 ครับผม คันนี้อดีตเคยเป็นรถรับจ้างนะครับผมใช้งานน้อยนะครับ เครื่องดีช่วงล่างแน่นนะครับผมขับดีเลยนะครับ ผมขายอยู่ที่ 195,000 บาทไม่เกิน400 กิโลส่งให้ฟรีนะครับผม ไม่เกิน400 กิโลส่งให้ฟรีเลยนะครับ มีกล้องรอบทิศทางนะครับผมนะฮะ มีกล้องรอบทิศทางนะครับเฉพาะจอ Android จอนำทางนี้อยู่ที่ประมาณ 15,000 นะเฉพาะ ชุดแต่งของรถคันนี้นะครับ มีสเกิร์ตให้รอบคันมีสปอยเลอร์สวยๆนะครับผม มีชุดโครเมียมด้วยนะฮะนี่ ตัวหนังสือแท้เลยนะครับผมรถคันนี้หน้าตาเดิมนะครับผม ไม่มีอุบัติเหตุนะครับผมเดิมๆสวยๆเลยนะครับพี่น้องครับ 195,000 บาทนะครับพี่น้อง มาดูรถที่บ้านแต้ตำบลธาตุนะครับผมอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เด้อนะครับผม เบอร์เป็นเบอร์ไลน์นะครับผม add ไลน์มาสอบถามนะครับ ที่ 0933736126 ครับผม มาดูเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับคันนี้กระจกเดิมนะครับผมสวยๆเลยนะครับ นะครับ รถใช้งานน้อยนะครับผมล้อแม็กวิซี่ล้อ ถุงลมนิรภัยคู่นะครับผม แต่งสวยมีกล้องรอบทิศทางนะครับ นี่นะครับผมมีโคมไฟหน้าที่แบบเฉียบคมนะสวย นะครับนี่นะครับผมสวยนะครับ มีสเกิร์ตแต่งนะครับ นะครับ สวยนะครับพี่น้องนะครับผมถ้า ใครที่ ได้รถคันนี้ไป สุดยอดเลยนะฮะ เลขก็น่าจะออกนะฮะงวดนี้นะครับผม8836นะครับผมสวย จังหวัดอุดรธานีนะครับผมฟิล์มรอบคันนะครับผม ก็คุ้มค่านะครับสำหรับท่านที่มองหารถใช้นะครับผม ก็มาชมกันได้นะครับ 195,000 บาท ไม่เกิน 400 กิโลส่งให้ฟรี ออปชั่นเต็มนะครับวันนี้ครับผมสวยๆเลยนะสีขาวมุกนะครับผม นะฮะเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะใช้งานเลยนะครับผม ซื้อให้แฟนภรรยาขับไปส่งบุตรหลานก็ได้นะครับ เหยียบมันอัตราเร่งเข้าโค้งหนึบนะครับผมแอร์เย็น แอร์หนาวเลยนะครับผมนะ ชุดแต่งครบนะครับผมคันนี้นะฮะ ผมว่า นี่ เฉพาะ daylight นี่ก็คุ้มค่านะครับผมเฉพาะชุดนี้ก็ตาชุดนี้ก็โอ้หลายตังค์นะครับผม อยู่ประมาณเกือบ 20,000 นะเฉพาะตาไฟโคมไฟเนี่ย นะครับผมเฉพาะโคมไฟนะ เหยียบ 20,000 เลยนะครับผม คุ้มค่านะครับเดี๋ยวพาพี่น้องชมด้านใน คิวกันศาสตร์ก็มีนะครับผม ภายในแต่งสวยๆหล่อๆเลยนะครับผมนะฮะ สนใจก็มาชมได้นะเป็นไปได้เสีย
เบิ่งอะไรรถงามเลยผ่อนเท่าไหร่นี่
โอ้นะครับอันนี้สวย ซื้อให้กิ๊กให้อะไรก็ได้
เจ้าเท่าไหร่
ไม่ดาวอันนี้ขายเงินสดเลยเงินดาวไม่ได้ขายขายเงินสดก่อน
นี่แต่ว่าเจ๊บอกว่าผ่อนได้
โอ้เงินสดก่อนเงินสดก่อน ทุนน้อยช่วงนี้ทุนน้อย
โอ้ย
ทุนน้อยครับ ไปหา โอ้มาแล้ว มาแล้วเจ๊ใหญ่ของเรามาแล้วนะครับผม ครับอ่ะ รถมันอยู่บนถนนเนาะนะครับ 1.6G นะครับผมไฟท้ายแท้เลยนะครับผม 195,000 บาทนะครับไม่เกิน400 กิโล ทางผมส่งให้ฟรีนะครับ กล้องรอบทิศทางโอ้คุ้มค่านะครับผมนะคันนี้ รถผมลงคลิปไปรอบหนึ่งแล้วนะครับผมนะฮะ นี่นะครับ กล้องผมอาจจะไม่ชัดต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยเด้อนะครับผม นี่ครับ อันนี้คือข้างในนี่จะเป็นเบาะหนังแท้อันนี้คือเขาหุ้มทับมาเฉยๆนะครับผมถ้าท่านใดไม่ชอบก็ฉีกออกได้ด้านในจะเป็นเบาะเดิมโรงงานสวยๆเลยนะครับขุ่นๆเลยหอมๆเลยนะครับผม กุญแจสำรองมี2ลูกนะครับนี่นะฮะ ครับมี2ลูกนะครับผม มี2ลูกนะครับ นี่ครับหอมๆเลยภายในนะครับผม เจ้าของรักษารถดีมากนะครับผมตกแต่งสวยมากเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นกรอบพุ่มพวงมาลัยนะครับผมออปชั่นเต็มนะครับ นะฮะเจ้าของแต่งรถชอบนะฮะ ยางนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับนี่ กริบเลยนะครับ ปิดนะครับผม ตัวนี้นะฮะก็เปลี่ยนมาใหม่เลยนะครับผมนี่เพื่อที่จะให้รถ นะเห็นไหมครับปิดเสียงกริบเลยพี่น้องนะครับไม่มีลมเข้าห้องโดยสารเงียบกริบเลย ครับเปลี่ยนใหม่นะครับดูนะฮะใหม่เลยนะครับผม นี่นะครับ ปีดานหลังคาสะอาดมากนะครับผมนะฮะสวย นะครับ รีบนะครับผม 0933736126 โทรมาสอบถามกันได้นะครับผมนะฮะ เบอร์โทรศัพท์นะครับผม เป็น add ไลน์มาเลยนะฮะ เปิดฝากระโปรงหลังได้นะครับผม นี่นะครับผมเปิดได้นะครับ มีถาดรองด้วยนะครับผมสุดจัดเลยนะฮะ นะครับมีถาดรองด้วยนะครับ ไม่มีชนนะครับคันนี้เดิมๆนะครับผม เดิมเลยนะฮะตะเข็บเดิมทุกสองมุมเลยนะครับ ผมบอกเลยได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะสำหรับท่านที่ มองหารถใช้นะครับผม
ล้างบนหมา
นี่นะครับผมเบาๆเลยนะไม่ต้องปิดแรงนะครับผมนะ นี่นะครับผมเบาๆเลยนะครับ สนใจก็ทักทายมาได้นะครับผมนะฮะ195,000 บาทนะครับไม่เกิน400โลส่งให้ฟรีนะครับ สภาพดีมากนะครับผมไม่ต้องคิดนานนะครับผม ต้องคิดนานไฟก็สวยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูไฟเลี้ยวก่อนนะมันสวยขนาดไหน สวยนะครับผม คุ้มค่านะครับผมนะฮะคุ้มค่านะครับผม ออปชั่นเต็มนะครับ มา สุดจัดนะครับผมสุดจัด ของดีมีน้อยนะพี่น้องเด้อรีบเด้อครับเด้ออย่ารอนานเด้อนะครับผม สวยจัดนะครับสวยจัด ครับ เฉพาะตาไฟนี้ก็เหยียบ20,000เลยนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม